กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า พี่น้องจ้า มื้อนี้มากินข้าวแลงนำกันจ้าพี่น้อง ต้มวุ้นเส้นจ้าใส่ผัก ไหน นี่ ต้มวุ้นเส้นใส่ผักจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้
แม่ อันนี้ผัก อันนี้ผักเน่าไหม
แล้วก็มีน้ำพริกกะปิ
แม่ครับ อันนี้ผักเน่าไหมอ่ะ
บ่จ้ะ เนี่ย น้ำพริกกะปิก็จะมีผัก ผักกาดขาว มีมะเขือ แล้วก็ถั่ว แล้วก็ถั่วพูนำจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็มีแตงนะจ๊ะ นี่ กินกับทอดไข่ ไหนทอดไข่ ทอดไข่หมดแล้ว หนูกินหมดแล้วใช่ไหม น้องพอดกินไข่หมดแล้ว เดี๋ยวอันนี้ต้มวุ้นเส้นแม่แบ่งให้ใช่ไหม
ใช่
แซ่บไหมลูก
ใช่
<laughs> ยกโป้เนี่ย ยกโป้ดีๆ ดู ให้ป้าลุงสวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ
ยกมือนำ สวัสดีครับ นักเรียนทำยังไง
อย่างนี้
เออ โอเค น้ำพริกกะปิทอดไข่ แต่ว่าไข่หมดแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ลูกชายกินหมดแล้ว ไอ้ข้าวสวยของพ่อ อันนี้ <laughs> พี่ทอดไข่อยู่นี่ แซ่บบ่ปะ
แซ่บ
แซ่บ จ้ำน้ำพริกกะปิ เอาโชว์
แซ่บหลายเด้อ
แซ่บหลาย กินมือพร้อม
มาเด้อครับ กินข้าวนำกันเด้อครับ กำลังหิวเลย
กำลังแซ่บ น้ำพริกกะปิทอดไข่ แต่ว่าไข่หมดแล้วจ้ะพี่น้องจ้า
อร่อยมากเด้อ
อร่อยมากเลยพะนะ
นี่ไข่ขายดี
ขายดี
อร่อยเด้อ
ไผกินหมดก่อนไข่
หนูเอง
หนูเอง น้องพอดกินไข่หมดก่อน อันนี้ของแม่
กินหมดไง
มื้อนี้ขออนุญาตกินมือนะครับ คึดฮอดอันสมัยโบราณเนาะ
สมัยโบราณเหรอ
สมัยโบราณบ่ อันนี้ของแม่ แม่มักกินเส้น นี่ ต้มวุ้นเส้นใส่ผัก อาหาร
อาหารกลางวันนี้เป็นวุ้นเส้น
เป็นวุ้นเส้น อะไรที่เป็นเส้นแม่ชอบหมด นี่ ของแม่
นี่ผักมะเขือเปราะ
มะเขือเปราะ
แซ่บกรอบหลาย
แซ่บบ่
กรอบหลาย กรอบหลาย
น้ำพริกกะปิจ้า พี่น้องจ้า
น้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิ แซ่บบ่ลูก
บ่มีปลาทู
แซ่บหลายครับ
บ่มีปลาทูก็กินส่ำนี้แหละ
พี่น้องมากินนำกันเด้อ
กินเท่าที่มี
พี่น้องมากินนำกันเด้อ อร่อยเด้อ
อร่อยเด้อ ลูกข่อยว่า กินเท่ามีจ้า แซ่บแซ่บ แซ่บบ่ลูก <laughs> ร้อนปาก โตเป็นหนุ่มแล้ว มีพี่น้องทุกคนถามว่า ติดตามมาเป็น 4-5 ปีแล้ว ถามว่าน้องพอร์ชโตยัง โตแล้วเด้อ โตเป็นหนุ่มแล้ว เข้าโรงเรียนแล้ว บอกป้าลุงดู พอร์ชค่ะ
เรียนแล้วป้าลุง
เออ
เป็นบ่าวแล้ว
เป็นบ่าวแล้ว วันที่ 29 สิงหานี่ก็ครบ 5 ขวบแล้วเด้อ <laughs> ป้าลุงเพิ่นติดตามตั้งแต่กล้วยเปเพิ่น ขอบคุณหลายๆ เด้อ
โตหลายแล้ว เป็นบ่าวแล้วครับ
เป็นบ่าวแล้ว เรียบร้อย นี่แหละจ้ะพี่น้อง อาหารหลักของข่อยคือเส้น เมนูเส้นจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง
บ๊ายบายเด้อ
เออ บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบายป้าลุงดีๆ ติ
บ๊ายบายครับ
ฝากกดติดตาม
ฝากกดติดตาม
กดไลค์
กดไลค์ กดแชร์
ให้แม่น้องพอร์ชด้วยนะครับ
ให้แม่น้องพอร์ชด้วยนะครับ กดแชร์ กดไลค์
โอเค
กดติดตาม
มาจ้าพี่น้อง อาหารแลงเฮาก็ส่ำนี้แหละจ้า กินพอนอนหลับจ้าพี่น้องจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายเด้อ